นะ อืมไปนี่
อืม
เธอกินกับนี้กินอะไร
น้ำจิ้มเนี่ยเอาน้ำจิ้มอ่ะ
อืม อือหืออืม ละอ่ะ
อืมมันใช่
อืมอร่อย มาจากพี่น้อง
น้ำพริกอร่อยมาก
ไปกินข้าวบ้านเพิ่นสามมึงมีอย่างนะ ข้าวหุงมันหุงข้าวกับอันเนี้ย บ้านเธอเรียกอะไรนะ
ต้มซุปเนื้อต้มซุปเนื้องัว
เออ บ้านฉันเอิญอ่าน เหมือนต้มแซ่บบ้านเฮาไหมจ๊ะพี่น้องต้มกระดูก
อ๋อ
อืม แล้วก็ไข่เจียวให้น้อง
อืม
แล้วก็มีผักปักแตง มีอะไรบ้างอะโหระพาอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
แค่นั้นเลย
เออเพื่อนสาวอ่ะ มา
อืมอร่อยมาก
กิน อืมอ่ะ กินไหนก่อนวะ จะกินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวเจ้า
ฉันว่ากินกับข้าวเจ้าข้าวสุด
อืมบ้านฉันกินกับข้าวเหนียว
เออ
<laughs> ลืมบอกว่ามัน
อืม
ห่อข้าวเหนียวมากินเนาะ <laughs> นั่งหุงข้าวเราได้ข้าวเหนียวมากินกับต้มแซ่บอืม
อืม เธอกินแบบนั้นเหรอบ้านเธอ
อืมบ้านฉันกินแบบนี้นะ
อ๋อบ้านฉันไม่กินแบบนั้น
แล้วก็กินเนี้ย
คนใต้ปกติกินกับข้าวสวย
อืม ส่วนข้าวสวยก็กินอันเนี้ย
น้ำพริก น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
อืมก็ลืมบอกว่ามีกะทิน้ำพริกกะปิ
อืม น้ำพริกกะปิกินกับ ไข่เจียว
ไข่เจียวเนาะ อืมโอเคอร่อย
อร่อย น้ำปลาหน่อยอืม
เอาชิม ชิมน้ำพริกกะปิกินกันนะ อ่ะสักคำ พริกกะปิในน้ำกะปิเอาใส่อีกดิ เดี๋ยวเขาไม่เห็นไง เขาไม่เห็นอืมโอเค
กินกับแตง
อันนี้ในรอบกี่ปีวะน้ำพริกกะปิไม่ได้กินนานแล้วนะ
ใช่ไหม
อืม อืม ได้อยู่เนาะ
อืม
แล้วหวานนิดนึงเนาะ
อืม ฉันไม่อยากให้มันเผ็ดมากไงเพราะนี่เผ็ดแล้วอะ
อืม อืม อร่อย แซ่บเลยอ่ะเขาเรียกต้มแซ่บป่ะน้ำต้มแซ่บ
ใช่ไหม เนื้อก็ไม่เหม็นเห็นไหม ไม่บางทีคนทำไม่เป็นอ่ะมันจะมีกลิ่นนะ
เหรอ
ใช่ก็กระดูกอะไรเงี้ย
กระดูกอืมอืม
เพราะฉันก็ใส่กระดูกเยอะมากอ่ะ
เธอล้างกระดูกก่อนเหรอ
ใช่ล้างก่อนเอาอะไรออกหมดไม่ใช่เอาอะไรมาถึงว่าน้ำมันดำๆอะใช่ไหมกระดูกอ่ะ
อืมอืมอืม
เราก็เอาเนื้อเอาอะไรล้าง
ไม่รู้จะกินอะไรก่อนเหรอข้าวเหนียวใช่ได้
ต้ม10 นาที
อืม
มันจะต้ม10 นาที
อร่อย
ถ้าฉันทำเองมันใช่แบบนี้นะมันแซ่บกว่านี้อันนี้มันในขวดไง
เหรอ
อืมแต่ถ้าฉันเอามาดัด
นี่แซ่บกว่านี้อันนี้ก็อร่อยอยู่นะ
ถ้าเอามาดัดแปลง
อืม
บางทีอารมณ์มันไม่อยากทำอะไรไงก็คือง่ายๆอืม
เอาง่ายๆ ขวดไปเลย อันนี้เพื่อนสาว อ่า คนใต้เนาะคนใต้แหล่งใต้เลยแหล่งใต้เลยไหม
อืม อืม แรงไม่ได้เลย
แหล่งไม่ได้นะ
<laughs>
<laughs> ฉันชอบภาษาใต้นะไทยฉัน sometimes มันแหล่งนะ
เหรอ
แหล่งเบาๆแบบสำเนียงอะนึกออกปะ
ฉันว่าเธอได้ยินนะตอนที่ฉันทำงานอ่ะมันจะมีออกมาหน่อยๆอะ
ได้ <laughs> เยอะเลย
กับเด็กอ่ะใช่ไหมเออ
<laughs> เยอะ อืม
ฉันก็มองแล้วก็ทีนี้ฉันก็พูดอ่ะ
อร่อยจนหูนะ
อืม
รู้สึกของ
อืม
อร่อยใช่ไหม
ใช่ไหมใช่
อร่อยใช่ไหมอร่อยจังหูนะ
อืม ได้ไหมโซ
หึ
ได้ไหม
ได้ ทาน ไม่แป้งเยอะ
อืม นี่ถ้าเธอไม่มากินฉันก็นั่งกินคนเดียวนะ
เออ
อืม
ก็กินคนเดียวสิฉันก็กินคนเดียวเหมือนกัน ถ้าฉันไม่มาดิ
เธอยังมีลูกไง
มันเธอคิดว่ามันจะกินกับฉันเหรอเธอก็ดูสิมันก็อย่างนี้อ่ะ
อืมปกติที่บ้านก็ไม่ทำแบบนี้หรอ
no ฉันถึงฉันจัดขึ้นโต๊ะมันก็ไม่มานั่งอย่างนี้
เออ
ฉันก็ต้องไปนั่งกินดูทีวี
คือเวอ่ะ
อืม
เหมือนฉันเลย
บางทีฉันก็บอกว่า มามีมานั่งกินกับหนูแล้วหนูทำไมมันมานั่งเวลาเรามันนั่งกับมันมันไปทำอย่างอื่น
ใช่
อืม
ขนาดถ้าทำเยอะๆอะแฟนก็มานั่ง หมายถึงมันอะทำเยอะๆเลยนะ
อืม
อาหารอะ
เนาะ
มันใส่ถาดไม่ได้ไงมันเยอะจัดต้องมานั่ง
อืม
อืม เห็นไหม
อืม
กระดูกอะมันดี
อืม
ฉันเริ่มเหมือนกันแหละฉันน้ำมูก แต่ดีว่าเรากินยาก่อนแล้วไง
อืม ยัดเข้าไปทุกวันเลย
อืม
สองมื้อ เช้าแล้วก็ เย็นก่อนนอน
พรุ่งนี้คนก็คงโทรเยอะเหมือนกันแหละพรุ่งนี้ใครเปิดอ่ะ
โซยเหรอ
อืม
โอเค ขอตัวกินข้าวก่อนนะจ๊ะ แซ่บแซ่บบ๊ายบาย